ทีนี้เราก็มาดูวิธีการตรวจสอบ หรือว่าวัด MOSFET High Drive อย่างรวดเร็วว่าดีหรือเสียนะครับ ชุดแรก เราดูตำแหน่งของ PPDC in ตำแหน่งของ C 2 ตัวนี้ตัวเล็กๆนี้นะครับตำแหน่ง PPDC in แล้วกันจุดนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะวัด MOSFET High Drive ตำแหน่งนี้ก็วัดระหว่าง PPDC in กับตำแหน่ง คอยของวงจร Buck and Boost นะครับ คือคอยชาร์จนั่นแหละตำแหน่งนี้นะครับ ดูด้านบวกนะครับ ด้านบวกลองจับด้านบวกของ C 2 ตัวนี้กับตำแหน่งคอยนะครับ มันจะขึ้นข้าง ถ้าสลับสีคอมพิวเตอร์ก็จะไม่ขึ้นข้าง เอาง่ายๆนะครับ ถ้าตั้ง R คูณ1ก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแบบนี้นะครับ การตั้ง R คูณ1นี่ห้ามจ่ายไฟเข้าระบบนะครับ เดี๋ยวไฟจะวิ่งเข้ามิเตอร์นะครับ อันนี้คือการวัดแบบ ไม่จ่ายไฟเข้าระบบ ทีนี้เป็นการวัด MOSFET High Drive อีก 1 จุดนะครับ ระหว่างคอย ของวงจร Buck and Boost กับตำแหน่ง PP bus AON นะครับ 2 จุดนี้ PP bus AON สังเกตจาก C ตัวใหญ่ๆก็ได้ครับ C แทนทาลัมตัวใหญ่ๆ ถ้าเราวัดไปมันก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนค่าของไดโอด แสดงว่าตัว MOSFET ที่อยู่ภายในตัวแพ็กเกจ ไม่มีการช็อตอยู่ในระบบนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะวัดจุดที่ต่ำลงมาอีก ก็คือไฟ main ก็คือ PP3V8 AON ชุดนี้คือ 3.8 โวลต์เราจะเช็คยังไงว่า MOSFET High Drive ภายในตัวของวงจรชุด 3.8 โวลต์เนี่ยมันช็อตหรือไม่ช็อต เราเช็คง่ายๆครับ จากตำแหน่ง 3.8 ใครที่อยู่สูงกว่า 3.8 โวลต์ล่ะ ก็คือไฟ 12 โวลต์ ก็คือ PP bus AON เพราะฉะนั้นเราก็วัดคร่อมระหว่าง C ของ PP bus AON กับตำแหน่งคอยของ PP3V8 AON ก็คือ 3.8 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราวัดไขว้ตรงนี้มันก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนค่าของไดโอดเราเลือก C filter ของ PP bus AON มา 1 ตัว ก็คือ C แทนทาลัมตัวใหญ่ๆ ใกล้ตำแหน่งคอยชาร์จก็ได้นะครับหนึ่งจุดนี้วัดแล้วมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแบบนี้นะครับ ถ้าสีดำจับด้านไฟ main P bus AON เนี่ยเข็มจะไม่ตีขึ้นนะครับ เข็มไม่ตีขึ้น ถ้าสลับสายสีแดงเข็มก็จะขึ้นนะครับ ลองสลับดูนะ ถ้าสลับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างค่าของไดโอดแสดงว่า MOSFET High Drive ที่อยู่ภายในตัวของ PWM ตำแหน่ง PP3 V8 AON มันไม่ได้ช็อตอยู่นั่นเองนะครับ วิธีการเช็ค MOSFET High Drive แบบง่ายๆ อย่างรวดเร็วนะครับ โดยวัดไขว้ ย่าน R คูณ1ในตำแหน่งของ จุดที่เป็นไฟที่สูงกว่า แล้วก็จุดที่แปลงไฟให้ต่ำลงแล้วก็คือตำแหน่งของคอยนั่นเองนะครับ ทีนี้ การเช็ค MOSFET High Drive ภายในตัว IC Power Short จะง่ายมากนะครับ เพราะว่า ไฟ 3.8 มาแปลงลงเป็นไฟ รอบๆ IC Power เพราะฉะนั้นเราก็วัดไขว้ระหว่างคอย 3.8 ก็คือ PP3V8 AON กับตำแหน่งคอยอื่นๆ อย่างเช่นเราเช็ค MOSFET High Drive ตำแหน่งไฟเลี้ยง NAND ช็อตไหมแบบนี้เราก็ไขว้ระหว่างคอย 3.8 กับคอย 2.5 ของ NAND เห็นไหมครับ 2.5 โวลต์ไขว้กันไม่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เพราะงั้น MOSFET High Drive ชุดนี้ไม่ช็อตนั่นเองนะครับ การเช็คง่ายๆ ทีนี้ ถ้าผมจะทำให้ MOSFET High Drive ช็อต อันนี้ผมจะทำให้คอยของ NAND นะครับ มาชนกับคอยของ 3.8 แสดงว่า Mosfet High Drive มันช็อตอยู่ นั่นก็เท่ากับว่าคอยของ NAND ก็คือคอยของ 3.8 เป็นคอยอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดค่าความต้านทานของคอย 3.8 โวลต์ ค่าโอห์มจะตีขึ้นเท่ากับค่าโอห์มของ NAND นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าโอห์มของระบบไฟที่ต่ำกว่า จะมาโชว์เป็นค่าโอห์มของไฟที่สูงกว่านั่นเอง นั่นก็หมายความว่ามี Mosfet High drive ช็อตอยู่ตรงนั้นนั่นเอง